สวัสดีเจ้า คุณพรพูดค่ะ วันนี้อาหารเหนือค่ะ ห่อนึ่งไก่ค่ะทุกคน ทำยากแต่อร่อยด้วยค่ะ วันนี้ค่ะ ห่อใบตองแบบนี้นะคะ ลองมาทำตามคุณพรได้เลยนะ วันนี้ค่ะ เลิศค่ะ ใครทำเป็นบ้างคะ ทักมา ทักคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ อันดับแรกเราก็เตรียมน้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เอาพริกแกงเมืองที่เราเตรียมไว้นั่นเองลงมาผัดนะคะ วันนี้พริกแกงเมืองของพรเติมมะแขวนลงไป แล้วก็ผงปรุงรสไป แล้วก็หอมแดงนะคะ ผัดให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากได้พริกแกงเมืองนะ ทักคุณพรมาได้นะคะ อ่ะผัดไก่นะคะ ผัดไก่กับพริกลงไปได้เลย ผัดพริกให้หอมเราถึงใส่ไก่ลงไปนะ อย่าลืมนะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ คุณพรลืมบอกไปนะคะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยเลย ถ้าเวลาเราผัดมันแห้งๆอ่ะ เราใส่น้ำลงไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่พอคลุกคลิกพอค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมผักลงไปได้เลย วันนี้คุณพรใช้เป็นผักถั่วผักยาวมะเขือแล้วก็เห็ดนะคะ แล้วก็ใบชะพูนะคะ เติมลูกโดดไปนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็ผัดให้ผักสลดเลยนะคะ ผัดเข้าที่แล้วนะคะ อย่าลืมเตรียมเป็นข้าวคั่ว ข้าวคั่วเราต้องมีนะคะ ห่อนึ่งไก่ขาดข้าวคั่วไม่อร่อยนะคะ ใบตองก็เตรียมให้พร้อมนะคะ วันนี้คุณพรก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วใบตองค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นใบตองที่ห่ออีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปสองช้อนใหญ่ๆเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วไปนะคะ ดูถ้าน้ำใครเป็นน้ำแห้งไปก็เติมน้ำได้นะคะ พอคลุกคลิกนะ อย่าใส่เยอะนะ เดี๋ยวได้ห่อยากค่ะ เดี๋ยวใส่ข้าวคั่วลงไป เดี๋ยวข้าวคั่วมันจะอืดขึ้นมาแล้วก็พอแล้วค่ะ เราก็เติมผักลงไป วันนี้คุณพรจะใช้เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ โรยข้างบนไปอีกรอบ แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ ใส่ไปเลยตอนร้อนๆนะคะ เวลาเราโคนมาผัด สีเขาจะไม่ได้ค้ำ สีจะได้สวยสดใสนะคะ ลองชิมปรุงรสดูนะคะ เอาลิ้นแตะชิมดูก่อน ถ้าเค็มก็ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วนะคะ ดูชิมแล้วคุณพรชิมแอบชิมไปแล้ว รู้สึกมันจะจืดหน่อยนึงค่ะ คุณพรก็เติมน้ำปลาลงไปนะคะ เพิ่มเติมไปสักสองช้อนค่ะ เวลาเราใส่น้ำปลาปรุงรสไปจะมีกลิ่นหอมอ่ะอร่อยค่ะ ผักสลดไก่เริ่มสุก ผักเริ่มสลดแล้ว เดี๋ยวเราจะเตรียมห่อนึ่งค่ะ ก็ใช้เป็นใบตองนะคะคุณทุกคน ใบตองกล้วยน้ำว้าเตรียมไว้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราเดี๋ยวจะมาห่อกันนะคะ อ่าเสร็จแล้วค่ะ เรามาเตรียมเลยนะคะ เช็ดให้สะอาดค่ะ เพราะใบตองเขาอยู่เป็นฝุ่นเป็นดินนะคะ เช็ดให้สะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเราก็มาตักใส่นะคะ ตักพอประมาณนะคะ วันนี้คุณพรห่อไม่ใหญ่นะ ห่อเล็กๆ น่ารักน่ารักใส่ประมาณสามซ้อนแบบนี้ค่ะ และเราก็เริ่มห่อกันเลยค่ะ คุณห่อ คุณพรจะห่อไม่ค่อยสวยนะคะทุกคน เอาที่กินได้ก็พอแล้วค่ะ <laughs> ใส่เพิ่มเติมไปอีกนิดหน่อยนะ แล้วเราก็ห่อได้เลยค่ะ เอาที่ห่อได้ง่ายๆอ่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่เยอะเกินไปก็ห่อยากมากเลยนะ เดี๋ยวถ้าเราทำแรงเดี๋ยวใบตองก็จะแตกค่ะ เอาเข็มมากะไอใส่ไม้กระหลัดแบบนี้ เตรียมไม้เตรียมตองให้เรียบร้อย ช้ากับไม้กับตองเลยค่ะทุกคนนะคะ <laughs> กว่าจะทำเสร็จนะคะ ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ อร่อยและก็ทำยากนิดนึงค่ะวันนี้ค่ะ แล้วเราก็เตรียมไหซึ้งนึ่งนะคะทุกคน ทำตามไปเรื่อยๆจนหมดกระทะไปเรียบร้อยแล้ว เราก็มานึ่ง อ่า มาดูกันนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ลองมาดูนะคะ ว่าจะสวยน่ากินขนาดไหน สุกแล้วก็มากินมาทานกันได้เลยค่ะ เอามาหนึ่งห่อค่ะ เอามาแกะดูนะคะ อวดหน่อย อวดหน่อย งามไหม สวยไหม ห่อเดียวนี่สวยที่สุดเลยค่ะ <laughs> วันนี้ห่อไม่สวยแต่ข้างในอร่อยค่ะ เอามาแกะดูนะคะ มาดูข้างในกันทุกคน ลุ้นๆนะ ว่าจะน่ากินขนาดไหนนะคะ ดูก่อนนะคะ ว้าว น่ากินไหมทุกคน เรามาทำตามวิธีคุณพรได้เลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้รัวๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องคุณพรฟู้ดด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ